ครับผม อันนี้ก็จะเป็น ขายของเนาะ แต่ก็ไม่ได้ขายของธรรมดา <laughs> เพราะว่า อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับ ตัว รูปแบบตกแต่งเนาะ3มิติแล้วก็2มิตินะครับผมที่ถ้าตรงๆมันคือลายพรางนั่นแหละ แต่เป็นแบบว่าที่แบบเป็นการตกแต่งเฉพาะเขาเลยเรียกแบบประมาณนั้นนะเป็น รูปแบบตกแต่ง2มิติ3มิตินะครับ แต่อันนี้พิเศษตรงที่ว่ามันซื้อโดยใช้ทองได้นะ ก็จะเป็นตัว ถ้าเป็นตัวของ UDS 14/5 นะครับผมก็คือจะเป็นตัวรูปแบบตัวแต่ง3มิติเนาะ ส่วน ก็จะเป็นรูปแบบเฉพาะของตัวคันนั้น ส่วนไอ้รูปแบบตกแต่ง2มิติเนี่ยก็จะเป็นเหมือนครับมันเป็นลายเฉพาะที่ออกแบบมาเฉพาะ แล้วก็ ใส่กับคันไหนก็ได้ ถ้าดูจากเงื่อนไขนะเนี่ยเราไปดูพร้อมกันก็ได้ ก็ข้อเสนอนี้นะครับผมก็จะมีตั้งแต่ วันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนาะแล้วก็เริ่มตั้งแต่เวลาเที่ยงของวันนั้นนะครับผมแล้วจะมีไปจนถึงวันที่ 1 ธันวาคม เวลาเที่ยงนะครับผมของประเทศไทยเวลาไทยเนาะ ก็ราคาก็อยู่ที่ว่าถ้าเกิดเป็นลายของ UDS 14/5 ก็คือ จะอยู่ที่จะใช้ทองเนี่ยอยู่ที่ 2,500 เหรียญ แล้วก็ถ้าเป็นลายตัว ราชา ดินแดนในตกล้างอะไรเงี้ยก็ 1,500 นะครับผม ถ้าเป็น ลายตัวความ หลากหลายเนี่ยก็อยู่ที่ 1,750 นะครับผมใช้ทองปริมาณเท่านี้นะครับผมก็ไปมันจะมีตัว แบนเนอร์ของมันเนี่ยหรือตัว ไอ ตัวประกาศหรือตัวให้กดซื้อเนี่ยได้ในที่ร้านค้าในตัวแถบร้านค้าของในตัวเกมนะครับผมก็ไปกดหาซื้อกันได้นะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างเนาะ เราก็จะเป็นพาสปอร์ตใครที่สนใจก็เข้ามากดดูบทความได้เนาะ ว่าถ้าใส่ในรถต่างๆแล้วมันจะเป็นออกมาเป็นรูปแบบไหนยังไงนะครับ นี่ขอใส่โออีก ก็เป็นรูปแบบที่คุณจะเห็นได้ ใส่ได้หลากหลายนะครับ ก็อย่าลืมดูเงื่อนไขทีเนาะว่า มันเป็นอะไรยังไงเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เป็นกิจกรรมที่แบบว่าเปิดให้คนซื้อพวกลายตกแต่งเนี่ย เพื่อใช้ทองในเกมได้นะครับก็ จะเป็นประมาณนี้ อีกอันนึงก็จะเป็นตัว อันนี้จะเป็นมีมาพร้อมกับรถแล้วก็ลายแต่กิจกรรมตัวนี้มันเหมือนกับว่ามาเพื่อเป็นการใช้กับว่าเป็นรำลึกหรือว่าเฉลิมฉลองนะครับผมของ ตัววันแห่งความตายของทางคนเม็กซิกัน ของเม็กซิโกเนาะ ซึ่ง มันเป็นวันเหมือนกับว่าวันของผู้วายชนอะไรอย่างเงี้ยเป็นวันแห่งความตายอะไรเงี้ยครับผม ถ้าใครน่าจะเหมือนมีหนังแอนิเมชันเนาะใช่ไหมที่ทางเกี่ยวกับเรื่องประมาณนี้อยู่ปะ ที่เป็น ของอะไรจำไม่ได้ละ ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากว่ารถ M54 Renegade กลับมาอีกแล้ว นะครับผมกลับมาไม่ได้กลับมาเฉยๆก็แน่นอนว่าจะมีลายที่มันเข้ากับเทศกาลนี้อยู่นะครับ ข้อเสนอตัวนี้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะ ก็จะอยู่ที่ ก็ เริ่มไปแล้วนะครับผมก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่1ที่ผ่านมา เริ่มไปตอน4โมงบ้านเรา4โมงเย็นบ้านเราแล้วก็จะมีถึงตอนวันที่8นะครับผมตอน10โมงเย็นบ้านเราเดี๋ยวเรื่องเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมไปเช็คดูกับทีมงานทีนึงว่าไอ้เวลาที่เขียนอยู่เนี่ยเป็นเวลาไทยจริงๆใช่ไหมเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมันควรจะใช้เวลาเป็นเวลาสิงคโปร์นะดังนั้นถ้าเกิดเผื่อหรือเผื่อขาดนะครับก็คือว่า ถ้าใครต้องการอันนี้แต่แบบตัดสินใจยังไม่ได้ตัดสินใจให้ได้ก่อนวันที่8เวลา บ่าย 3บ้านเราก็คือ 15 นาฬิกานะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นสปอตโฆษณาของตัวM54 Renegade ทั่วไปเนาะเขาก็จะยกข้อดีมาว่าแบบ มันใช้ปืน105 มิลเลยนะมีความเสียหายต่อนาทีเนี่ยอยู่ที่ 2,117 ค่าจอดกอดเนี่ยก็ดีมีมุมกดก็ดีเป็นรถถังหนักที่วิ่งได้ 4-5 กิโลเมตรบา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 เนาะ กระสุนก็มีความเร็วสูงด้วยโอ้ขาย แต่สิ่งที่เราอยากให้โฟกัสเนี่ยคือรถอ่ะเดี๋ยวคุณไปหารีวิวได้แล้วเนาะผมว่าของช่องคุณทิกกี้อะไรก็ น่าจะ มีแบบรีวิวรถไว้อยู่แล้วเนาะผมคิดว่าผมไม่มี <laughs> แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือจะเป็นตัวลาย3มิติ ที่ เฉพาะรถคันนี้ที่จะมาพร้อมกับแพ็กเกจนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะมีขายแยกไหมหรือว่ามันจะมาแพ็กเกจราคาประมาณไหนยังไง นะครับ ก็ นี่ครับผมแพ็กเกจที่ มีให้เลือกซื้อได้นะครับผม เขาจะมีเวลาถอยหลังบอกด้วยว่าหรือว่าคุณเหลือเวลาตัดสินใจเท่าไหร่นะครับผม หมดแล้วคือหมดนี่เขาก็จะนับถอยหลังให้คุณลองมาดูเช็คดูตลอดได้เพื่อแบบไม่มั่นใจนะครับผม สิ่งที่คุณจะได้คือมีอะไรบ้าง ถ้าคุณซื้อ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณซื้อแพ็คไหนเนาะเขาจะบอกอันนี้ก็ลองมาเลื่อนดูนะครับผมมีอะไรบ้าง อ่ะรถอะได้แน่ๆแต่บางแพ็คก็จะไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดคนไปเลือกซื้อว่าจะเอาแค่ตัวลายตกแต่งอ่ะ ก็มีให้เลือกซื้อนะครับผม กดตามนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็มาดูกัน บรรทัดแรกตัวรถนะครับผมบรรทัดที่2คือจะบอกว่า เมื่อคุณซื้อคุณจะได้รับพลรถที่มีความเชี่ยวชาญนะครับผม 100% คำว่า 100% แค่ตัวความเชี่ยวชาญหลักนะ ไม่ได้บอกว่ามี skill ไม่ได้บอกว่ามีทักษะหรือความสามารถแถมนะครับผมไม่ได้ว่าแถมมาว่ามีกี่อันนะครับผมไม่ได้บอก ในช่องลงรถนะครับผมตัวนี้ช่องลงรถ แล้วก็ ทุกแพ็คนะครับผมบังคับว่าต้องได้รับลายตัวนี้เพิ่มตัวลายตกแต่งพิเศษเนี่ยเพิ่มแต่บังคับเนี่ยบังคับให้คุณมีในครอบครองแต่คุณไม่จำเป็นต้องใช้งานมันก็ได้คุณบอกว่าคุณอยากได้แค่รถ ก็แต่มันไม่มีรถให้ซื้อแยกหรือเปล่าไม่มี คุณก็ต้องซื้อแพ็คนี้นะครับผมถ้าคุณต้องการตอนนี้เนาะแล้วก็คุณจะได้รับตัวลายตกแต่งนี้แต่ลายตกแต่งไม่จำเป็นว่าต้องใช้งานนะครับผม อันนี้เราเลือกว่าจะใช้ลายอื่นก็ได้นะครับ ก็จะมีทองก็ได้ตัวเครดิตหรือ silver หรือเงินในเกมนะแล้วก็ นี่ก็มีบัญชีพรีเมียม แล้วก็ภารกิจ ได้รับค่าประสบการณ์ 5 เท่าเมื่อชนะและอยู่1ใน10นะครับผม ก็อันนี้คิดว่าน่าจะล็อกไว้ว่าเฉพาะของรถคันนี้นะ จะได้จำนวนเท่านี้เลย แล้วก็ได้กำลังสำรองส่วนตัว ก็จะมีอยู่3อันก็จะมีอยู่3ชนิด ก็จะเป็นตัวของที่ว่า บวกค่าการอิสระแล้วก็ค่าการของพลรถเนี่ย สับบวกอีก3เท่าเนี่ย1ชั่วโมง บวกค่าของการลบเนี่ย บวกไป1เท่าเนี่ยก็คือ ใช้เวลาก็ให้เวลา1ชั่วโมงแล้วก็บวกเครดิตเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ย อีกไปครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะให้1ชั่วโมงเหมือนกันก็จะให้จำนวนตามเท่านี้เนาะที่เห็นอยู่ อ๋อ ถ้าอันนี้พิเศษ คุณสังเกตดูไหม ว่าแพ็คเนี้ย คำว่า ready to battle เลยอะ เอ้ย ready for battle อะก็คืออันเนี้ยเขาจะได้อันพิเศษเลยคือว่า ถ้าคุณซื้อแพ็คอื่นอะ Supreme Deluxe Standard ใช่ไหมคุณจะได้พ้นรถ 100% เฉยๆที่ผมบอกอะมีความเชี่ยวชาญหลักเป็น M54 Renegade ได้แค่นั้นแต่ถ้าคุณซื้อ Ready for Battle Ready for Battle คุณจะได้พ้นรถ 100% ไม่พอเนาะ แล้วก็จะได้พลรถที่มานั้นอ่ะ จะมีค่าประสบการณ์ของพลรถเนี่ยเพียงพอที่จะฝึกความสามารถเนี่ย ได้3ความสามารถ หนักจากไอความเชี่ยวชาญหลักนะครับผม ก็อันนี้ก็น่าสนใจ นะครับผมถ้าใครต้องการผลรถที่แบบว่า ไม่ต้องไปนั่งเก็บค่าประสบการณ์เองก็แพ็คนี้ก็ได้นะครับผม อันนี้ก็รูปมาเนาะ แล้วนอกจากตัว ที่เกี่ยวข้องกับ M54 แล้วเนี่ยมีอย่างอื่นด้วยไหมมีนะครับผม เวลาข้อเสนอเหมือนกัน แต่ก็จะเป็นลายคราวนี้จะเป็นลายที่ใช้กับรถคันไหนก็ได้ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ก็คือว่าจะมีลายเป็น Amethyst Peridot Malachite แล้วก็ Sapphire Malachite อันนี้ไม่ใช่เป็นอันเดียวกันกับที่อยู่ในเป็น Malachite เดียวกับ ID5 ID รถ T54 ที่ใช้ในกิจกรรมที่เพิ่งมีไปนะ เป็นคนละอันกันเนาะแต่ว่าจะเป็นในธีมของ ในธีมของตัวของวันแห่งความตายนี่แหละครับก็ซื้อได้โดยใช้ทองในเกมเนาะแล้วก็สามารถซื้อได้ด้วยในด้วยเงินจริงด้วยได้เหมือนกันนะครับผมบนหน้าเว็บ ก็ข้อเสนอก็จะเป็นตามนี้จะมีทั้งชุดที่เป็นคอมโบก็มี ชุดที่มีแค่ตัว ลายตกแต่ง เฮ้ยตัวลายสัญลักษณ์แล้วก็จะเป็นตัวไอชุดตกแต่ง2มิติเนี่ยแล้วก็เป็นลายตกแต่งก็มีนะครับผมก็ลองดูเนาะคุณลองไปดูว่า จะแล้วแต่ว่าคุณจะอยากเลือกซื้ออะไรยังไงนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของตัวลายตกแต่งเนาะ อันนี้จะเป็นชุดตกแต่ง ถ้าเอาไปประดับรถอาจจะเห็นเป็นประมาณไหนยังไงนะครับ นอกจากนี้ เราย้อนกลับไปดูก่อนข้อเสนอ การขายของถึงวันที่8อันนี้ต้องระวังหน่อยนะครับผมอย่าสับสนนะ ไอ้ที่ว่าต้องซื้อเอาขายอย่างเดียวหรอก็ไม่ใช่ถูกปะ นอกจากว่าเอามาขายแล้วนะถ้าคุณต้องการนะ เขาจะมีลายให้ตัวหนึ่งนะครับผม ให้ฟรีได้แต่คุณต้อง ทำไมครับคุณต้อง เล่นภารกิจให้สำเร็จ ซึ่งก็จะมีภารกิจก็คือว่า ก็ตามนี้เนาะ แต่อันนี้คือจะฟรีนะแต่ว่าต้องลงแรงหน่อยนึง จะต้องทำภารกิจเนี่ย จำนวนทั้งสิ้น4ภารกิจหลัก ภารกิจแรกทำอะไรบ้างภารกิจแรกคือ เล่นเนี่ย5ครั้ง5การลบ ในการลบที่จะนับเข้าสู่ภารกิจนี้ได้เนี่ยจะต้อง อยู่ใน10อันดับแรก นะครับผมของทีมคุณตามค่าประสบการณ์พื้นฐานที่คุณได้รับในการลบนั้น นะครับ แล้วก็แต่ถ้าเกิดตามนี้จริงอ่ะ ไม่ใช่ตามนี้จริงต้องไปตามนี้แล้วแหละเพราะเขียนมาอย่างนั้น ไม่จำเป็นต้องชนะนะคุณแพ้อ่ะมันก็ถ้าเกิดคุณอยู่ในท็อป10อ่ะ ก็เก็บไปตามนั้นได้ อย่าไปตกอยู่ในอันดับที่11ถึง15ก็พอ ข้อจำกัดก็คือว่าทำได้เฉพาะในการลบแบบสุ่มการลบขนาดใหญ่การลบขนาดใหญ่ก็คือการลบที่ จำกัดไปเฉพาะ tier 10เนาะที่จะมีจำนวนคนเยอะๆนะครับผมแล้วก็ ในโหมดของเขาเรียกว่า back in action ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยทีมงานเขาจะมีเหมือนกับโหมด ต้อนรับผู้เล่นเก่ากลับมาเนี่ยเหมือนกับให้วอร์มฝีมือเนี่ยได้ก็คือว่านี่แหละ ทีมงานก็จะบอกว่า เนี่ยก็คือว่าเข้ารบได้แค่ค่าการรบก็ได้เลยนะครับเนาะ แต่ว่าค่าการรบนั้นน่ะจะต้องอยู่ในยานเกาะยังไงจะต้องใช้ยานเกาะระดับ4ถึง10เท่านั้นนะครับผมภารกิจนี้ทำได้แค่ครั้งเดียวต่อทีนะครับผม ก็ภารกิจแรกจะได้เป็นตัวคำจารึกจะได้เป็นตัวตาตกแต่งนะครับผม ตามนี้ ภารกิจที่2จะทำได้หลังจากที่เราปลดภารกิจที่1ขอโทษครับทำภารกิจที่1เสร็จแล้ว ก็คือว่า ก็ต้องอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน10อันดับแรกเหมือนกันถูกไหมตาม EXP ที่ได้ พออยู่10อันดับแรกแล้วความเสียหายที่คนทำได้ในตานั้นน่ะ จะถูกนับเข้าไปสู่ภารกิจนี้นะครับผม เงื่อนไขนอกจากนั้นก็เหมือนเดิมเลยแค่ว่าทำ อยู่10อันดับแรกแล้วก็สะสมยอดไอ้ความเสียหายที่ทำได้เนี่ยให้ได้ 5,000 หน่วย เอาจริงๆอ่ะถ้าเกิดคุณทำตาเดียวก็ได้แหละมั้งบางคนนะ แล้วก็ อันนี้คล้ายๆกับอันที่แล้วก็คือว่าแต่เปลี่ยนมาเป็นว่าทำลายยานเกาะข้าศึกเนี่ยให้ได้7คันนะครับผมกี่การรบก็ได้ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นการรบเดี่ยวเนาะ เงื่อนไขเหมือนกัน พอเราทำทั้ง3ภารกิจเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่อันสุดท้ายอันสุดท้ายไม่ต้องทำอะไรมากครับ ก็ลงชื่อเข้าใช้ในเกมใหม่อีกรอบหรือจริงๆถ้าตามหลักคือ เวลาคุณกลับมาจากการรบอ่ะ คุณก็จะได้เลย นะ ก็ตามนี้นะครับผมว่าข้อเสนอต่างๆแล้วก็ภารกิจในเกมที่เป็นกิจกรรมในเกมเนี่ย จะมีอะไรบ้างก็คือจะมีตัวนี้แต่ต้องระวังเนาะย้ำอีกรอบว่าภารกิจในตัวเกม มีให้หนึ่งแค่วันที่6เวลาบ่ายสามเวลา4โมงตามนี้เท่านั้นหรือจริงๆแล้วก็ play safe หน่อยก็คือบ่ายสามนั่นแหละ นะครับผมว่าเผื่อไว้เนาะเพราะผมไม่แน่ใจเวลานี้ถูกต้องไหม โอเค ตามนั้น ว่าข้อเสนอเนาะที่มีในช่วงเวลานี้นะครับ ในช่วงเวลาถ้าเกิดว่ากระตามตรงคือจนถึงวันนี้วันที่ เราอ่านข่าววันนี้ก็วันที่4เนาะวันที่10พฤศจิกายน ตอนช่วงเวลาประมาณตี 4นะครับ โอเค เดี๋ยวก็เตรียมตัวพบกันในข่าวถัดไปครับผม